มาสิพามาออกกำลังกายครับเล่นลูกกลิ้งเนี่ยนะครับ เพื่อเสริม เอ็นท้องนะครับ ให้ fit and firm นะครับ เน้นย้ำส่วนมากพวกผู้หญิงอะครับ พวกผู้หญิงพวกผู้แสผู้สาวที่หน้าท้องเอ็ดเฮดอาดหาดนะเอ็ดเลดอาดลาดนะครับ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นนะครับให้มัน fit and firm ผมเนี่ยมันบ่ทันได้เด้นี่ครับมือสมัครเล่น เซตละ15เทื่อครับ แต่ถ้าผู้เพิ่นเฮ็ดได้ก็คือในคลิปของ พ่อใหญ่ยอดเราซื้อยอดครับ พี่ยอดนะครับ เราสิเฮ็ดได้เราเล่นท่ายืนแบบนี้เลยครับยืนแบบ ทิ่มโตไว้ลงไปจนหมดเลยครับลองพิมพ์เข้าไปเบิ่ง แต่ว่าผมเฮ็ดได้ซ้ำคุกเข่าก่อนนะครับเบื้องต้น basic ครับ15เทื่อ เซตละ15เทื่อนะครับ เขาเซตละ20พุ่นละวะแต่ผมเอาแค่15นะครับ อ่ะเบิ่งครับ ขึ้นสุดลงสุด ฮึบเอื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเวลาดึงกลับนี่ช้าๆนิดหน่อย เก้า 10 11 12 13 14 15โอ้ยวิ่งยองๆครับ ก็ลองเบิ่งครับเซตละ15เทื่อเอา